ทำงาน success มีเงินแต่มันไม่มีความสุข นอนไม่ค่อยหลับ ตื่นมาไม่สดชื่น ติดกาแฟ ติดของหวาน อารมณ์เหวี่ยงวีน เครียดหลบใน มันเหมือนมันไม่สุขจากข้างในอะ หมอก็บอกว่าเข้าข่ายต่อมหมวกไตล้า
อ๋อค่ะ นั่นอ๋อ
โดยที่เราไม่รู้ตัว แล้วพอเรากินปุ๊บนะ เรารู้สึก prioritize ได้ดีขึ้น ไม่หงุดหงิดใจ เฮ้ยสมองโล่งขึ้น เราโฟกัสกับงานได้ดีขึ้น
เหมือนสมองเรามีพลังมากขึ้นเนอะ
ใช่ มันเหมือนเป็นทางลัดเข้าสู่ภาวะแบบปัญญาญาณ เกิดสติ เกิดสมาธิ แล้วก็โฟกัสกับสิ่งที่เราทำอะได้ดียิ่งขึ้นจิ๊บก็เลยกินต่อช่วงก่อนนอน
อืม
กินก่อนนอนประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง รู้ตัวอีกทีนึง6 โมงเช้า
นั่น
คือแบบเราหลับสนิท กลายเป็นว่ากินตัวนี้ไปนะคะ ตอนทำงานก็มีโฟกัสตื่นตัวกับการทำงานได้ดี ตอนจะนอนก็หลับลึกสงบ แล้วก็เข้าสู่แบบ deep sleep อะ เวลาที่เราหลับ deep sleep กระตุ้นการสร้าง growth hormone growth hormone เนี่ยคือสิ่งเดียวที่ซ่อมแซมเซลล์ร่างกายให้เราอ่อนเยาว์ เพราะฉะนั้นนะคะพอเรากินตัวนี้เข้าไปปุ๊บหลับลึก สิ่งที่ตามมาคือ growth hormone หลั่งดี ซ่อมแซมดีตื่นมาจิ๊บเป็นไงสดชื่นมาก
สดชื่น
คือแบบตื่นมากลายเป็นแบบอารมณ์ดีสดชื่น
อืม
ลูกน้องจะทักอะค่ะ วันนี้พี่จิ๊บอารมณ์ดีจัง
เหมือนปลดล็อกคลิกหนึ่งนะวงจรที่เกิดขึ้นเนี่ยกลายเป็นวงจร positive เป็นวงจรที่ดีต่อชีวิตไปหมดเลยเนี่ยการหลับหลับลึกหลับมาตื่นสดชื่นตื่นสดชื่นเพราะ
ใช่ค่ะ
growth hormone หลัง growth hormone ทำให้ผิวพรรณสดชื่นหน้าตาอ่อนเยาว์
ถูกต้อง
คือเป็นแบบจากการเปลี่ยนสิ่งเดียวนะ
ใช่ คือเราถอดสลักได้ตัวเดียวนะดีทั้งวงจร
ถอดสลักตัวเดียวนะ